สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Toy The Series ครับ ครับวันนี้ผมจะพามารู้จักกับผลงานของศิลปินสาวชาวไทยนะครับ คุณลินหรือว่า poriin นั่นเอง ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กันกับน้องเฟนเน่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผลงานของคุณลินแต่ละตัวเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเรามีเฟนเน่มาหลากหลายไซส์หลากหลายรูปแบบเลย เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของคุณลินที่ผมมีอยู่นะครับ แล้วก็ผมจะไม่มีตัวหรือว่าตัวที่เป็นกระต่ายนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเฟนเน่ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาดูแต่ละตัวเนี่ยผมอยากให้รู้จักอย่างหนึ่งครับ เราจะเห็นว่าเฟนเน่ทุกตัวนะครับจะมีหูที่แหว่งในลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็ จะมีผ้าพันแผลอยู่ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของคุณลินที่ทำให้ผมมาหลงรักเฟนเน่มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือไม่มีใครบนโลกนี้ที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ และนั่นก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่ก่อเกิดเฟนเน่ขึ้นมา แล้วก็มีหูที่แหว่งแล้วก็ มีแขนที่มีเหมือนผ้าพันแผลพันอยู่นั่นเอง ซึ่งเวลามองโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเฟนเน่นั่นเองครับ แล้วก็ เฟนเน่เนี่ยมาจากเฟอร์เนตฟ็อกนั่นเอง ซึ่งถ้าใครอยากรู้คอนเซปต์อยากรู้ประวัติต่างๆนะครับ สามารถไปอ่านในที่เพจ poriin เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลของเฟนเน่เนี่ยให้อ่านอยู่ที่โพสต์ปักหมุดของเพจเลยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเฟนเน่ที่ผมมีกัน เราจะเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กเลยครับเฟนเน่เนี่ยไซส์เล็กสุดนะครับ คือ 2 เส้นเรียกว่าเล็กจิ๋วเลยเรียกว่าจิ๋วแบบจิ๋วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อให้เล็กขนาดเนี้ยครับ ก็ยังคงคอนเซปต์เอาไว้ก็คือ จะมีรอยแหว่งที่หูครับ แล้วก็ มีผ้าพันแผลเช่นเดียวกันนะครับ พอขยับขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นไซส์ little หรือว่าประมาณ 7 cm นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มาจากกล่องสุ่มนะครับ ซึ่งแขนหรือว่าหางเนี่ยไม่สามารถขยับได้แต่ว่าสามารถหมุนคอได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอากล่องสุ่มให้ดู อันนี้ก็จะเป็น ตัวกล่องสุ่มของเฟนเน่ตัวนี้ครับ ก็ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 400 บาทประมาณนี้ ผมไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ จะมีเรียกว่าเป็นลวดลายต่างๆของเฟนเน่ในการทำต่างๆนะครับ เย็บผ้าอ่านหนังสือถ่ายรูปประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่สนใจก็ลองไปค้นหาข้อมูลกันดู ต่อมาครับก็จะเป็นไซส์ 9 เซนนะครับ หรือว่าไซส์ small นั่นเอง ซึ่งไซส์นี้เนี่ย จะมากับคล้ายๆกล่องสุ่มเลยครับ ก็จะเป็นกล่องไม้แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นถุงสุ่มอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง ถุงสุ่มเขาเนี่ยครับก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้เลย เรียกว่าถุงผ้าเนี่ยหรูมากนะครับ แล้วก็โลโก้เนี่ยครับเป็นสีเหลืองทองที่แบบเหมือนเปล่งประกายนะครับ ผมชอบมากๆ แล้วก็ถุงเนี่ย เรียกว่านิ่มมากๆเลยนะครับ ถือว่าสุ่มมาได้คุ้มราคา โดยสุ่มนึงเนี่ยสำหรับตัวเนี้ยครับน่าจะอยู่ประมาณ 900 หรือ 1,000 บาท ผมไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับ ก็เรทประมาณนี้ ซึ่งก็จะมีราคาถ้าเกิดเราไปซื้อสำเร็จรูปหมายถึงว่า คนที่สุ่มออกมาขาย นะครับแต่ละตัวเนี่ยราคา resale ก็จะไม่เท่ากันอย่างตัวขวาเนี่ยครับผมได้มาประมาณ 900 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวซ้ายเนี่ยผมได้มาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับก็จะเป็นตัวที่หายากกว่าส่วนมากที่หายากหรือว่าราคาสูงเนี่ยก็จะเป็นตัวที่คนชอบหรือว่าสวยที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับก็ตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวใสๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วก็ ตัวขวาเนี่ยจะเป็นตัวเรืองแสงนั่นเองนะครับทีนี้ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันใสครับแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยคือผมเอาสำลีใส่เข้าไปนะครับให้ดูมีเนื้อมี texture อยู่ด้านในนั่นเองครับก็ สวยงามแล้วก็สำหรับตัวที่เป็น ถุงสุ่มแบบนี้ครับเราจะสามารถขยับหัว นะครับแล้วก็สามารถขยับหางได้ด้วยนั่นเองนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวนี้นะครับเรียกว่าสวยงามเลยแล้วก็อีกหนึ่งงานที่เราจะเจอได้ก็คือกล่องสุ่ม Amber ครับก็จะเป็นงาน Amber collab กับเฟนเน่ครับก็จะเป็นเด็กง่วงๆแบบนี้ครับแล้วก็สวมหมวกของเฟนเน่อยู่นั่นเองครับตัวกล่องสุ่ม Amber เนี่ยปัจจุบันก็น่าจะหาสุ่มกันไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์ไว้เหมือนเดิมครับก็คือหมวกเฟนเน่ก็จะมีรอยแหว่งที่หูนั่นเองครับก็ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ารักมากๆต่อมาครับก็จะเป็นไซส์ original ครับตัวนี้เนี่ยเป็นเรซินนะครับก็จะมีความพิเศษกว่าตัวอื่นนิดนึงตรงที่ ตัวนี้เนี่ยจุดต่อต่างๆเป็นแม่เหล็กนั่นเองครับก็ขยับแขนได้นะครับแล้วก็เป็นแม่เหล็กก็จะมีแม่เหล็กติดอยู่นะครับ รวมถึงหัวเองก็เป็นแม่เหล็กเช่นเดียวกัน แล้วก็เรียกว่าแม่เหล็กเนี่ยไม่ใช่แม่เหล็กธรรมดานะครับถือว่าอยู่ในระดับที่ดูดได้ดีเลยนะครับแล้วก็หางก็เช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าสามารถขยับเล่นหรือว่าจัดท่าทางต่างๆเนี่ยได้หลากหลายเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตามคอนเซปต์หูแหว่งแล้วก็แขนนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาตัวเปล่าแบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยตัวนี้จะมาพร้อมกับ จะเป็นขนๆนะครับหรือว่า เหมือนเสื้อเหมือนผ้าพันคอเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่ใส่ให้ดูครับแล้วก็จะมาคู่กับ ลูกโป่งแบบนี้นั่นเอง ครับก็ผมเนี่ยแยกเก็บใส่ถุงเอาไว้แล้วก็เหลือแต่ตัวเฟนเน่ที่เอามาตั้งโชว์นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวใหญ่ครับเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับถ้าเทียบกับตัวเรซินเนี่ยหรือว่าตัวไซส์ปกตินะครับก็ถือว่าห่างกันพอสมควรนะครับหรือว่าถ้าเทียบกับตัวเล็กนะครับก็เรียกว่าตัวเล็กนี่ดูเล็กไปเลยนะครับน่าจะเท่าแค่ตาเองนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับก็ ไม่ได้มาแค่ตัวเปล่าๆแบบนี้นะครับจริงๆจะมาพร้อมกับ เสื้อแล้วก็จะเป็นหมวก นะครับแต่ว่าผมก็ถอดเก็บไว้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถขยับแขนขยับหางได้นั่นเองครับ มีการไล่โทนสีอย่างสวยงาม ด้านหลังหูก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับตามคอนเซปต์หูแหว่งแล้วก็มีผ้าพันแผลอยู่ที่แขนนะครับ ก็เป็นเสน่ห์ของเฟนเน่ทุกตัวเลยเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเฟนเน่ครับยังไงก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับก็คือหูแหว่งแล้วก็ผ้าพันแผลนั่นเอง แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับหรือว่าตัวอวกาศ astronaut นั่นเองนะครับก็ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ามาในชุดอวกาศเลยนะครับ แล้วก็ตัวหมวกใสๆที่ครอบอยู่เนี่ยครับเราสามารถถอดออกได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู แล้วก็ถอดแยกออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ก็พอแกะหน้ากากออกแล้วเราก็จะได้เห็นหน้าตาเฟนเน่ชัดๆนะครับก็ มีความหล่อมีความน่ารักในแบบฉบับของเฟนเน่นะครับ แล้วก็หน้าอกเนี่ยจะมีชื่อ poriin นะครับด้านหลัง ก็จะเป็นโลโก้ poriin อยู่นั่นเอง ก็เรียกว่า สวยงาม แล้วก็ poriin นะครับไม่ได้มีแค่เฟนเน่เท่านั้นนะครับยังมีโตยหรือว่าที่เป็นกระต่ายเนี่ยครับในรูปแบบต่างๆด้วยแล้วก็สำหรับเฟนเน่เนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบออกไปอีกนะครับที่ผมไม่ได้เอามารีวิวให้ได้ดูกันก็ใครที่อยากติดตามนะครับสามารถเข้าไปติดตามหรือว่าดูผลงานของศิลปินเนี่ยได้ที่เพจ poriin หรือว่าจะเป็น IG poriin นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ที่ description ด้านล่างนะครับยังไงก็ฝากผลงานของศิลปินไทยกันด้วยนะครับเรียกว่าเป็นผลงานที่น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็ ฝากติดตามกับ Thai Toy The Series ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ